สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสมรมนะคะ พาเพื่อนๆมาดู แปลงผัก ไฮโดรโปนิกนะคะ ซึ่งทำโดยใช้ พวกน้ำหมักต่างๆนะคะ ทดแทนการใช้ปุ๋ย AB นะคะ ซึ่งผลการทดลองปรากฏว่านะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบโมเดลนะคะ โมเดลเล็กๆนะคะ แต่ว่า กินได้จริงนะคะ ปลูกแล้วกินได้จริงนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เป็นการทดลองการทำโมเดลนะคะ การปลูกผักลอยน้ำหรือไฮโดรโปนิกที่รู้จักกันนะคะ ก็คือ เราไม่ใช้ปุ๋ย AB นะคะ แล้วลองมาใช้พวกเป็นตระกูลน้ำหมักต่างๆแทนนะคะ อย่างเช่นน้ำหมักแบบขี้วัวขี้หมูอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่น้ำหมักสิคะพูดผิดค่ะขอโทษนะคะเป็นการเอาน้ำแช่นะคะ น้ำจากมูลสัตว์อะค่ะน้ำแช่มูลสัตว์นะคะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบแช่ขี้หมู แช่ขี้วัวอะไรก็ตามแต่นะคะ มาเป็นการทดลองใช้แทนปุ๋ย AB นะคะ ผลที่ออกมาปรากฏว่าพอดีจะให้เห็นการเปรียบเทียบพอดีคุณธงชัยเขาถอนออกไปแล้วนะคะ ก็คือปรากฏว่าการปลูกผักโดยระบบน้ำแบบนี้โดยที่ไม่ใช้ดินนะคะ เหมาะสำหรับพืชที่เป็นตระกูลพวกสลัดพวกนี้นะคะ เป็นสลัดทุกตัวเลยนะคะ อันนี้ที่เห็นก็จะเป็น green oak red oak นะคะ ใช่ไหม นะคะ ก็คือจะเหมาะกับพวกนี้หรือเป็นสลัดตัวอื่นได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็คือลงใหม่ที่เห็นนี่มีต้นไม้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเป็นเพิ่งลง size baby แบบนี้นะคะ โดยภาพรวมอาจจะมองไม่เห็นนะคะ คือเห็นแค่โฟมขาวๆนะคะจริงๆมีต้นไม้หมดทุกหลุมนะคะ แล้วก็ตัวนู่นนะคะที่เห็นไกลๆนะคะ ก็คือเป็นตัว สะระแหน่ไม่ใช่ใช่ปะเรียกเลยนะ
แน่
สะระแหน่นะคะสะระแหน่สามารถปลูกแบบ พืชโดยที่ไม่ใช้ดินก็คือใช้น้ำแบบนี้ได้นะคะ ตัวอื่นทดลองมาแล้วนะคะ เป็นผักไทยจะเป็นคะน้าจะเป็นตัวอื่นๆอะไรอย่างนี้ผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยลองมาแล้วนะคะ ไม่ work นะคะ ไม่โอเค เหมาะกับพืชที่เป็นตระกูลสลัดนะคะ ก็จะออกมาสวยแบบนี้เลยนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการทดลองนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทำ
ต้องบอกเลยว่า
ลอง
ที่มันได้ผลเพราะมันไม่มีโรคเพราะว่าพืชพวกนี้มันมียา โรคแมลงไม่ค่อยกลัว
ส่วนหนึ่งคืออย่างที่คุณธงชัยบอกนะคะ ว่าพืชพวกนี้ ผักสลัดพวกนี้นะคะเขามียางนะคะเขามียางจะโรคแมลงไม่ค่อยกวน
หนอนเพลี้ยไม่ค่อยกวน
แต่ถ้าเป็นผักบ้านๆของเราอย่างคะน้ากวางตุ้งอะไรพวกนี้ลงไปเสร็จแล้วนะคะหนอนกินตั้งแต่เป็นละอ่อนน้อยแบบนี้เลยนะคะ
เนี่ย พอดีเพิ่งถอนไปเนี่ย นี่ไงให้ดูดิเนี่ยเพิ่งถอน
เนี่ยค่ะ มีที่คุณธงชัยเขาถอนไปเนี่ยค่ะเห็นไหมคะอันนี้เป็นผักบุ้งนะคะผักบุ้ง
มันเหลือง มันเหลือง
ก็คือสารอาหารไม่เพียงพอก็จะเหลืองเอาใกล้ๆหน่อยค่ะ
ไม่เพียงพอ
นะคะ ก็จะเห็นเหลืองแบบนี้นะคะ สารอาหารที่ได้เขาไม่เพียงพอนะคะ ก็คือถอนทิ้งไปไม่โอเค
แต่การวัดต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าเราอ้างอิงจากวิชาการนะเราวัดค่า EC ในการเติม น้ำหมักมูลสัตว์ต่างๆเนี่ยให้อยู่ในค่าถ้าเป็นผักพวกนี้ก็อยู่ประมาณสัก600 ถึง 700เราใช้เครื่องวัด EC เราไม่ได้มโนเอานะครับแล้วเนี่ยถ้าเป็นคะน้าก็เนี่ย
อันนี้เป็นคะน้านะคะ
ที่ถอนออก
ก็จะเหลืองแล้วก็มีหนอนกินแบบนี้นะคะไม่โอเคนะคะไม่ work
ฮะ แต่เนี่ย เราบอกของเราเนี่ยไม่ได้สวยปิ๊งเห็นไหมครับแต่ กินได้กินได้นะครับเนี่ยกินได้ไม่สวยขนาดแบบว่าพรีเมียมแต่กินได้
ก็คืออยู่ในระดับที่กินได้นะคะ นะคะเป็นการทดลองมาเล่าสู่กันฟัง
เนี่ย เพราะว่าแล้วนี้เราก็หนาเกินไป คนเราปลูกเนี่ยครับทุกรูเราเลยเปลี่ยนเว้นช่องพอเพียงพอแล้ว12ต้น10ต้นพอแล้ว
ค่ะ
เราก็จะมีผักกินแต่ถ้าเรามีนั่นน่ะเรามีตรงนั้นเอาสะระแหน่ได้นะโหระพาได้นะใส่ในนั้นเลยครับแล้วก็เด็ดใบ
เป็นขั้น ตัวนี้เป็นโครงการที่เราทำทดลองร่วมกับกศน.นะคะ
นี่
กศน.ของเรานะคะ
รากมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยไม่งามเท่าปุ๋ย AB เห็นไหมครับรากไม่ยาวเท่าแต่กินได้อร่อย แค่นี้ก็เพียงพอเราปลูกไว้กินครับ แต่ขายได้ไหมขายได้เราบอกเลยว่ามันทำแบบปลอด นะครับ
ปลอดอะไรคะ
ปลอดสาร แล้วก็ปลอดภัยครับเพราะพวกนี้จะเป็นน้ำหมักมูลสุกร น้ำหมักขี้วัวแล้วก็เป็นน้ำมาจากแปลงเบดดิ้งไส้เดือนของเรา เรามาผสมแต่ทั้งหมดทั้งมวลอ้างจากการ คืออ้างจากเรียนแบบไฮโดรโปนิกก็คือมีการปรับค่าน้ำลงมาถ้าน้ำมันเป็นกรด เป็นด่างนะครับแล้วก็วัดค่า EC อ้างอิงทฤษฎี
ไม่ใช่น้ำนิ่งนะคะเป็นน้ำหมุนเวียนนะคะใช้ระบบไฟฟ้า
ต้องบอกเลยว่าน้ำหมุนเวียน
มี น้ำหมุนเวียนแบบนี้นะคะไม่ได้ลอยน้ำเฉยๆเป็นน้ำนิ่งนะคะ มีน้ำหมุนเวียนมีมอเตอร์นะคะ นี่นะคะเป็นน้ำหมุนเวียนแบบนี้ที่เห็นนะคะ เป็นน้ำหมุนเวียนมีไฟฟ้าเนี่ยค่ะอีกตัวนึงที่บอกนะคะว่าปลูกในน้ำได้แบบนี้ก็คือเนี่ยนะคะตัวนี้
มาแค่ ก้านเดียวเอง
นะคะสะระแหน่นะคะปลูกได้นะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ปลูกได้ในน้ำแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นผักไทยจากที่ทดลองให้ดูเมื่อกี้นะคะ
ผักไทยต้องกินมากกว่าผักต่างประเทศ
เขาไม่โอเค
ไทย EC ต้องมากกว่า
นะคะ สารอาหารไม่เพียงพอสำหรับเขา
เนี่ยเปิดให้ดูได้
ใครจะทดลองเผื่อว่าสำเร็จก็ลองดูนะคะแต่นี้เราให้ดูในส่วนของเราว่าไม่โอเคนะคะเผื่อใครทำโอเคก็ลองดูนะคะเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ดูกันนะคะ
แน่นมาก เนี่ย แน่น มันแน่น โป๊ะแค่นี้พอแล้ว
อันนี้ไซส์นี้คือกินไม่หมดนะคะได้แบ่งปันเพื่อนนะคะ
แล้วที่สำคัญ
ไซส์เท่าไหร่คะ2 เมตร
เมตรยี่สิบ เมตร 20กับ2
กว้าง
เมตรกว่า
เมตร 20นะคะกว้างเมตร 20 ยาว2 เมตร 4 2 เมตรกว่านะคะไซส์นี้ก็คือ
2 เมตร 40 2 เมตร 40 ข้อดีคือเราจะเก็บกินได้ตลอดเวลาเพราะเราไม่ต้องมารอเลี้ยงน้ำเหมือนปุ๋ยเหมือน AB ครับผม AB ต้องล้างน้ำก่อน ให้ระเหยไปอันนี้ไม่ต้องครับเพราะว่าเราใช้น้ำมูลสุกรมูลสัตว์พวกนี้ปลอดภัยอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ก็เป็นอีก การปลูกผักวิธีหนึ่งนะคะโดยไม่ใช้ดินนะคะใช้ระบบน้ำ
เนี่ยมีให้ดูเนี่ยมีให้ดูข้างๆเนี่ยทดลองหมดนะครับเนี่ย
นะคะก็
เป็นแปลงทดลอง
มีแบบอื่นด้วยนะคะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแต่ว่าเดี๋ยววันอื่นค่อยพามาดูทีละคลิปนะคะอันนี้ก็ปลูกแบบมีน้ำแบบนี้นะคะเดี๋ยวค่อยมาเล่าวันอื่นนะคะวันนี้ก็เล่าตัวนี้ไปก่อนนะคะมาแชร์มาเล่าเรื่องนี้นะคะวันนี้โอเค
เนี่ยมันจะยาว กระมังได้นะกระถางได้นะเนี่ย
ก็ ใครสนใจอยากจะเดินไป พร้อมๆกับเรานะคะ เดินไปพร้อมๆกับเราในเรื่องของการทำการเกษตรนะคะ ก็กดติดตามได้นะคะ ที่เพจธงชัยสวนสมรมนะคะ กดติดตามแล้วเราจะมาแชร์ประสบการณ์แบบนี้เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เก่งค่ะ แต่ว่าสิ่งไหนที่ทำแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ